ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ คืนนี้เฮียนาอยากชวนคุณหลับตา ไม่ใช่เพื่อหนีจากสิ่งที่คุณแบก แต่เพื่อให้ใจคุณเดินเข้าไปในที่ที่สายตามองไม่เห็น ลองนึกภาพลานกว้างที่เงียบและบริสุทธิ์ มีกลิ่นควันจางๆจากแท่นเผาบูชา มีน้ำในอ่างที่ใสราวกระจก มีม่านสีเข้มที่ขวางทางอยู่ และมีเสียงหนึ่งที่อาจเบาเมื่อฟังด้วยหู แต่ก้องกังวานในส่วนลึกของใจ ลูกรักเอ๋ยจงเข้ามาเถิด เรารออยู่ตรงนี้ พระเจ้าไม่เคยเร่งเรา ไม่เคยผลักเราให้เข้าไปหา แต่พระองค์ยืนรอ รอใจที่กล้าเปิด รอใจที่ยอมปล่อย รอใจที่ยินดีจะสะอาดเพื่อความใกล้ชิด คืนนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าอะไรบางอย่างยังขวางกลางใจ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกผิด ความอายที่ล้มซ้ำๆ หรือแม้แต่คำถามที่คุณไม่กล้าถามพระเจ้า เฮียนาอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องพร้อมก่อนจะเข้าไปหา เพราะสิ่งที่ทำให้เราเข้าไปถึงพระองค์ ไม่ใช่ความดีแต่คือทางเดียว ที่พระองค์ทรงเปิดไว้ด้วยความรัก ขอให้คืนนี้ คุณเดินเข้าไปในห้องศักดิ์สิทธิ์นั้นด้วยใจเปล่าๆ ไม่ต้องมีความพยายาม ไม่มีความกลัว แค่เปิดใจพูดว่า พระเจ้าถ้าพระองค์อยู่ที่นั่นจริงๆ อยู่กับลูกในคืนนี้ด้วยเถิด แล้วคุณจะได้รู้ว่าพลับพลาแห่งการทรงสถิตไม่เคยไกลเกินไป แค่รอใจที่กล้าพูดว่าขอให้พระองค์เข้ามา ขอให้คืนนี้คุณพักในอ้อมแขนพระเจ้าที่วางอยู่หลังม่านนั้นเสมอ แม้คุณจะยังไม่กล้าเข้าไป แต่พระองค์ก็ยินดีจะอยู่กับคุณตรงหน้าประตูจนกว่าคุณจะพร้อม